สวัสดีครับ ในคลิปนี้จะมาอธิบายเพิ่มเติมถึงความสำคัญของเส้นทางวิกฤตนะครับ หลังจากที่เราทำการคำนวณตามหลักการของ ซี พี เอ็ม แล้วเนี่ย เราจะทราบว่าเส้นทางวิกฤตเนี่ยคือเส้นทางไหน แล้วก็ระยะเวลาของโครงการเนี่ยก็คือผลรวมของระยะเวลาที่อยู่ในเส้นทางวิกฤต แล้วเส้นทางวิกฤตเนี่ยมีความสำคัญยังไง คนที่เป็นผู้บริหารงานโครงการเนี่ยเขาให้ความสำคัญยังไง อันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ จากหนังสือของ เกรย์ ลาสันที่เขาอธิบายไว้นะครับ เขาไป หาข้อมูลนะครับ ไปสอบถามกับคนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการบริหารงานโครงการและมีประสบการณ์เนี่ยเขาก็มาแชร์ให้ฟังนะครับว่าเอ๊ะเจ้าเส้นทางวิกฤตเนี่ยเขาให้ความสำคัญยังไงนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ อย่างที่บอกนะครับคือเส้นทางวิกฤตเนี่ยมันประกอบด้วยกิจกรรมวิกฤตที่ร้อยเรียงกัน ซึ่งผลรวมของระยะเวลาในกิจกรรมที่อยู่ในเส้นทางวิกฤตเนี่ยมันคือระยะเวลาของโครงการ เพราะฉะนั้นเนี่ยกิจกรรมต่างๆที่อยู่ในเส้นทางนี้ ถ้ากิจกรรมใดมีค่า total slack เป็นศูนย์เนี่ย และกิจกรรมนั้นถ้ามัน delay เนี่ยมันจะมีผลทำให้โครงการ delay เลย ซึ่งแสดงว่าอันนี้มันจะมีผลต่อการส่งมอบโครงการที่มันอาจจะไม่ได้เป็นไปตาม commitment ที่คุยไว้กับผู้ว่าจ้างหรือว่าลูกค้า เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งแรกที่เขาให้คำแนะนำคือ จากประสบการณ์ของเขาเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะเอาคนที่เขาไว้ใจได้ เอาคนที่มีประสบการณ์ มีความรู้เนี่ยมา ดำเนินงานในกิจกรรมวิกฤตว่าง่ายๆคือ assign งานที่อยู่ในเส้นทางวิกฤตเนี่ยกิจกรรมต่างๆที่เป็นกิจกรรมวิกฤตเนี่ยให้กับคนที่มีความรู้และประสบการณ์ที่เขาเชื่อใจได้เป็น best people ของเขานะครับอย่างแรกเลย อันที่สองนะครับเขาบอกว่า เวลาที่เขาทำในเรื่องของการประเมินความเสี่ยง ซึ่งในที่นี้เรายังไม่ได้ไปพูดถึงเรื่องของการจัดการความเสี่ยงนะครับ แต่ว่าอันนี้อาจจะ ให้เป็นไอเดียไว้ก่อนว่า ในตอนที่เขาทำการประเมินความเสี่ยงเนี่ยกิจกรรมแรกๆเลยที่เขาให้ความสนใจเนี่ยก็คือกิจกรรมวิกฤตนะครับ กิจกรรมที่อยู่ในเส้นทางวิกฤตนั่นแหละ แล้วถ้าเขาต้องการลดความเสี่ยง เขาก็จะไปพิจารณาความเสี่ยงใน กิจกรรมที่อยู่ในเส้นทางวิกฤตก่อนเป็นลำดับแรกๆนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เขาให้ความสำคัญในเรื่องของการประเมินความเสี่ยงนะครับ อันถัดมาเขาบอกว่า เอ๊ะ ถ้าสมมติว่า เขาเป็นผู้บริหารโครงการ แล้วเขา มีเวลาที่มันไม่มากนักเนี่ย เขาจะทำยังไงนะเขาบอกว่าเขาจะ คอยอัปเดต ความก้าวหน้าอยู่เรื่อยๆกับคนที่ทำงานอยู่ในเส้นทางวิกฤตนะครับ คือทำงานกับกิจกรรมที่อยู่ในเส้นทางวิกฤตอะว่าง่ายๆคือเขาบอกว่าเขาจะ keep in touch กับคนที่ทำงานกับกิจกรรมที่อยู่ในเส้นทางวิกฤต นะครับ นี่คือสิ่งที่เขาพยายามจะ ถ้าเขา มีเวลาไม่มากพอนะครับ มีเวลาน้อยมาก เขาจะ keep in touch กับคนกลุ่มนี้ไว้เป็นลำดับแรก เพราะว่าอย่างที่บอก ถ้า งานเหล่านี้ที่อยู่ในเส้นทางวิกฤตเนี่ยงานใดงานหนึ่ง delay เนี่ยก็จะมีผล มีโอกาสทำให้โครงการเนี่ยจะ delay ได้นะครับ ถัดมาถ้าเขาบอกเขาบอกว่าถ้าสมมติว่าโครงการของเราเนี่ยเรามีเวลาทำงานโครงการเราก็จะมีคนมีทรัพยากรที่ที่ที่เราใช้ในการดำเนินงาน แต่ถ้าสมมติว่ามีโครงการอื่นหรือไม่หรือว่ามีผู้บริหาร ของของบริษัทขององค์กรเนี่ยต้องการจะดึงคนของเราให้ไปช่วยงานในโครงการอื่น หรือว่าช่วยงานอะไรก็แล้วแต่นะครับ สิ่งที่เขาจะ สามารถที่จะแชร์ resource หรือทรัพยากรของเขาให้ได้เนี่ย เขาเขาไม่ได้ให้ว่าคนไหนก็ได้ที่ทำงานไหนก็ได้ เขาจะไปมองกิจกรรม ที่มี slack หรือว่า free slack นะครับไม่ใช่ว่าจะเอากิจกรรมไหน กิจกรรมที่อยู่บนเส้นทางวิกฤตเนี่ยเขาเขาจะไม่แชร์แน่นอนนะเพราะว่ามันมีความเสี่ยง แต่ถ้ากิจกรรมที่มี slack หรือมี free slack อยู่ เขาจะไป พิจารณาคนเหล่านั้นที่ทำงาน ในกิจกรรมที่มี slack แล้วก็จะแชร์หรือว่าให้ยืมคนเหล่านี้เนี่ยให้ไปช่วยงานโครงการอื่นหรือไปงานไปทำงานอื่น แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าถ้ากิจกรรมนั้นเนี่ยมี slack อยู่ สิบห้า วัน เขาก็จะให้คนเนี้ย ไปทำงาน สิบห้า วันเลยนะ ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราให้คนเนี้ยไปทำงาน สิบห้า วันเลย แต่ว่ากิจกรรมนั้นจะกลายว่า slack เป็นศูนย์ พอ slack เป็นศูนย์เนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะทำให้ถ้ามันก็มีความเสี่ยงแล้วว่าถ้าคงถ้ากิจกรรมนี้มัน delay มันก็จะมีผลทำให้งานถัดไป delay ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติเขามี slack อยู่ สิบห้า วันเนี่ยเขาอาจจะแบ่งให้ไปทำงาน กับโครงการอื่นเนี่ยสัก เจ็ด วันสัก สิบ วัน แต่ยังไงก็แล้วแต่ กิจกรรมที่มี slack เนี่ยมันก็ยังต้องคงมี slack อยู่ เพื่อจะไม่ให้ไม่ก่อให้เกิดความเสี่ยงที่จะทำให้กิจกรรมถัดไปเนี่ยมีได้รับผลกระทบไปด้วยนะครับ ถ้ามัน delay ถัดมาเขาบอกว่า ถ้าเขาต้องการที่จะทำให้โครงการนี้แล้วเสร็จก่อนกำหนด เขาก็จะไปพิจารณากิจกรรมที่อยู่ในเส้นทางวิกฤต เพราะว่ากิจกรรมที่อยู่ในเส้นทางวิกฤตทั้งหมดเนี่ยเส้นทาง ไอ กิจกรรมทั้งหมดที่อยู่ในเส้นทางวิกฤตเนี่ยมันคือระยะเวลาโครงการเพราะฉะนั้นถ้าเขาต้องการที่จะส่งมอบโครงการให้เร็วกว่า ให้เร็วกว่ากำหนดที่ที่ commit ไว้กับลูกค้าเนี่ยเขาก็จะไปเร่งกิจกรรมเหล่านี้ และเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าสมมติว่าโครงการเนี่ยเกิด delay ขึ้นมา เขาก็จะไปพิจารณากิจกรรมที่อยู่ในเส้นทางนี้แหละ ว่าจากจุดเนี้ยเป็นต้นไปเนี่ยกิจกรรมที่อยู่ในเส้นทางวิกฤตหลังจากหลังจากวันนี้เนี่ยมีอะไรบ้าง เขาก็จะไป pay attention หรือว่าจะไป โยนเงินหรือไปเร่งงานอะไรก็แล้วแต่ เพื่อจะทำให้กิจกรรมนี้มัน back on track ก็คือให้มันกลับมาเป็น on schedule ได้เหมือนเดิมเนี่ยเขาก็จะไปโฟกัสกิจกรรมนี้เป็นลำดับแรก นะครับ อันนี้ก็คืออธิบายให้เห็นว่าอันนี้เนี่ยคือความสำคัญของเส้นทางวิกฤต ผมย้อนกลับไปนิดนึงว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ถ้า โครงการนะเรากำหนดว่า time เป็น constraint หรือเราต้องการ enhance time เนี่ยมันก็จะย้อนกลับมาว่าเนี่ยไอ้ตรงนี้แหละ ถ้าเราต้องการที่จะ ลดระยะเวลาโครงการ เราก็ต้องมาดูที่กิจกรรมที่อยู่ในเส้นทางวิกฤตนะครับ อันนี้คือความสำคัญของเส้นทางวิกฤตนะครับ